ำหรับแฟนคลับผมก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นเป็นยังไง ขอเสียงแฟนคลับน้ำแข็งหน่อยเร็วดัง น่ารักมาก โอ้ดีไหม หากเราลองรู้จักกัน พูดคุยในช่วงเวลาสั้นๆไม่ต้องผูกมัดอะไร แค่รู้จักกันเท่านั้น โอ้ฟังแล้วอาจดูเจ้าชู้หลอกลวง แต่เธอรับรองว่าเธอไม่ต้องเป็นห่วง ฉันไม่ได้หวังอะไร อยากบอกให้เธอมั่นใจ ว่าเธอจะไม่ทำอย่างนี้ แล้วปล่อยให้เธอเดินผ่าน ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเสียใจแค่ไหน ช้ำใจเท่าไร หากรู้ว่าฉันได้พลาดความรักที่แท้ รู้ไหมฉันไม่ทำแบบนี้กับใคร ฉันต้องรวบรวมสะสมความกล้าสักเท่าไรก็ขอเธอขอนะคนดี เธออย่าเพิ่งเดินหนีไป จะไม่ทำอย่างนี้ แล้วปล่อยให้เธอเดินผ่าน ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเสียใจแค่ไหน ช้ำใจเท่าไร เธอรู้ว่าฉันได้พลาดความรักที่แท้ มา เต้นรำแรงๆเลยจ้าเต้นรำช่วยเต้นหน่อยมา แฟนคลับพี่รอนเต้นเลยจ้า น่ารักมากฝั่งนี้ เดี๋ยวท่อนนี้ช่วยกันร้อง One two three จะไม่ทำอย่างนี้ และปล่อยให้เธอเดินผ่าน ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเสียใจแค่ไหน เธอปล่อยให้เธอเดินผ่าน ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะได้พบเจอเธออีกหรือไม่ ช้ำใจเท่าไร เมื่อรู้ว่าฉันได้พลาดความรักที่แท้ ดีไหมถ้าเราได้รู้จัก กันมันคงจะดีนะ ถ้าเธอได้รู้จักฉัน ดีไหม ถ้าเราได้รู้จักกันมันคงจะดีนะ ถ้าเธอได้รู้จักฉัน จ้ะ เดี๋ยวขอถามอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ดีไหมครับที่เรารู้จักกัน น่ารักมากจ้า เราว่านะฮะยอมรับว่าวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เจอกับแฟนคลับ พี่ซานิแล้วก็พี่รอนนะครับ น้องรอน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 ก็ดีใจครับที่ที่ที่ได้จัดรวมกันแบบนี้ และเมื่อกี้เพลงแรกพี่ซานิร้องไปแล้วเพลงสองผมร้องเพลงสามใครร้องดีครับ รอนโอเครอน